สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเอิญอีกแล้ว วันนี้เอิญก็จะมาเล่นเกมคลาสสิกลงแรงกับพี่จูเนียร์กัน
โหล
โอเคโลโลโลอ่ะอัดแล้วอัดแล้ว <coughs> มาแรงกันพี่ จูเนียร์อยู่ไหม โลโลโล โล
โหล
โอเค แรงกัน
อืมไม่เอาแล็กได้ไหมอ่ะ
แรง เอาอะไรอะ
เอาอะไรก็ได้ที่เป็นโหมดธรรมดา
งั้นก็ อะไรดี
ยิ่งสไนยิ่งดี
<laughs> อืม
เพราะเก่งสไนทั้งคู่นี่
งั้น
สัสีรอพี่แป๊บนะครับ เชิญครับ
ก็ไม่ ได้จะมาลงแรงกับพี่จูเนียร์เพราะเขา เน็ตกากรู้เลยเน็ตกาก ใช่ไหม
เออเอาจริง
เออน่าหนูเอาจริงเครื่องนี้หนูเล่นแล้วกดไม่ติดหรอก
พี่นนท์คะ พี่นนท์จะไปงานเผาศพคุณแม่ของรัฐาไหมคะ
หนูพูดจริงๆบอกตรง
ไหนละ
อย่าตาย
ออนยิงเก่งๆอยู่
<coughs> หนูยิ่งกดแบบไม่ติดเลย
เรื่องที่รัฐาเป็นลูกอีกคนนึงของคุณพ่อ
ออนยิงเก่งๆอยู่ด้วยแล้วสู้
บางทีหนูก็กดไปโดนออกบ้างกระโดดไม่ติดบ้าง
คงต้องให้เวลาวันเขาหน่อยนะ
ไม่ได้ออนทีมประเทศ
แล้วพี่นนท์ล่ะคะ
<coughs>
คิดยังไงเรื่องที่รัฐาเป็นลูกคุณพ่อ
เมื่อไหร่จะไม่หกวะเนี่ย เจ้าเก็บปืนคนอื่นไปรวบเลย
คุณชานนท์คะมิสเตอร์เฮสติงจะเรียนสายด้วย
ปืนออนเลเวล 5นี่
สายเข้าไปเลยไหมคะ
อีแค่เลเวล4
อือฮึ
อ๋อเห็นไหม
ฮัลโหล
หนูนอนได้หนูเล่นไม่ถนัดเนี่ย
บอกเลยว่ากาก
อ้าวสติ
กากตรง ไหนวะ
อัดอยู่เนี่ย
เยี่ยมเลย
ก็กำลังเกลี้ยกล่อมให้คุณพ่อยอม
กากมาก
ไปอยู่อะค่ะ
พี่เป็นคนที่กากมาก
เฮ้ย
ใช่ไหมคะ
โอเค
เดี๋ยวหลังไม่แน่พูดอะไรดังๆเนี่ย
ยังดูแลแก
<laughs> หนูไม่เคยหลอยใคร
ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรีบไปรับลูกค้า
แต่คนอื่นอร่อยหนูมาเยอะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
คนปรับ
ผมพาสติไปทานข้าวเลยครับพี่นนท์
ขยับไม่ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะปรับปรุงก่อนปรับปรุงก่อน
ก็ดีเหมือนกัน
ปรับปรุงก่อนอย่าเพิ่ง
ดูแลสติ
โอเค
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ก็ขอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ดูแลสติให้ดีนะครับ
อ่า
อ่ะได้เลย
พี่ไปก่อนเลยครับ
มาดิเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเพออนนี่ การให้ชาวโลกได้รู้ว่า คนนี้เล่นกับ กากมาก
อ้าวพี่นัท
ใช่
ทำอะไรอ่ะไม่ทำงานเหรอ
กดไม่ติดเลยเล่นเครื่องเนี้ยโอ๊ยโอ๊ย
สองด้วยนะ
เขากลับมาเองแหละ พี่รู้ตัวแล้วใช่ไหม
หนูเล่นโอโป้ไม่ถนัดไง ของโอโป้อะ
เขามีนะไอ้
วันหลังอย่าไปทุบตีเขาอีก
แต่ของไอโมบายหนูเล่นถนัด
ออกไปคุยกันข้างนอก
โดนได้ยังไง
ใช่
โดนนี่
เดี๋ยวคุณหวานจะมาเอาของนะ ค่ะ
จะ
พี่นัท ฉันขอซื้อแหวนคืนจากคุณชานนท์แล้วนะ
นี่โดดไม่ขึ้นเป็นไงครับ อยากจะร้องไห้
คุณชานนท์ตั้ง 200,000เลยเหรอวะ
<laughs> โอ้ย
พี่ยอมรับแล้วใช่ไหม
ในเมื่อเล่น3 นิ้วไม่ได้
ว่าพี่ขายแหวนให้คุณชานนท์
เล่น 2 นิ้วแทน
ไม่ใช่แสน
หนูก็เล่นสองนิ้วเนี่ย
เพราะ3 นิ้วผมมี3 นิ้วนิ้วชี้กดไม่ค่อยได้โทรศัพท์แตกกดไม่ค่อยติด
แกเขาให้เงิน เขาให้อะไรแกบ้างอะที่เป็นการ
หนูเล่นสามนิ้วไม่เป็น
ลูกสาวคนใหม่อะ เขาไม่ได้ให้อะไรฉันหรอกและฉันก็ไม่ได้อยากได้ด้วย ฉันก็เป็นรักษาคนเดิมอยู่กับเธอแบบเดิมนี่แหละ แกมันโง่หรือบ้าวะเป็นถึงลูกสาวมหาเศรษฐีจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆได้ไง
ยังจะโดน
แกควรที่จะได้บ้านได้รถ
ฟุกฟุกฟุก
ได้เงินด้วย พี่มนัสพอเถอะถ้าพี่ยังคิดอย่างนี้อยู่นะ
นี่การ ทีมันได้เลยพอแข่งกับ
ฉันคุยกับพี่ไม่รู้เรื่องหรอก
คนโซ่ยังไงก็ต้องแพ้ออนแน่นอน
โหยน้องโง่เอ้ย
ออนเทพเจ้า
เป็นถึงลูกมหาเศรษฐีทั้งทีแทนที่จะกอบโกยให้ได้อยู่สุขสบายแกนี่มันโง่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  วันไม่ให้คุณพ่อไปงานศพนางคนใช้นั่นหรอกนะคะ ถ้าคุณพ่อไปคนในสังคมก็จะคิดยังไง
เรา ไม่ได้
คนอื่นเขา
เอาอ้อนมีไหนนี่
ก็ช่างเขา
<laughs>
แต่พ่อต้องไป พ่อต้องไปขออโหสิกรรม
จะหาทั่วไปหาไม่เจอ
แต่วันไม่ให้คุณพ่อไป
วันห้ามพ่อไม่ได้หรอกนะ
คุณพ่อคะ
กลับมาที่ฐานพี่ดิ
เขาหาย เขาอยู่ไหน
กลับมาที่ฐานพี่
ก็เห็นแล้ว
อุ้ยโดนด้วย
เฮ้ย เก็บมา
รุนแรงขึ้น
โอ้ยกดไม่ติดเลย
เฮ้ย
พี่ห่วงจังเลยค่ะกลัวว่าจะมีผลถึงลูกในท้อง
เฮ้ย เฮ้ย อยากจะร้องไห้นั่นไง
<laughs> ไม่รู้โดนได้ไง
ทำไมเนี่ย
ลืมเอาดาโกนอฟมาดูเอา
พูดกันตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่องและอีกอย่างคุณวานก็คงจำเพื่อนท่านไม่ได้ด้วย
เฮ้ย เช็ด โดนเฉยเลย
จริงๆนะ เกลียดทั้งมัน แล้วก็เกลียดทั้งแม่
อ้อนไม่ได้นะขนาดพี่กุ้งยังแพ้เลยคิดดูเด็
ใคร พี่กุ้งแพ้ใคร
แพ้เลย ไออ่อนไง
อ๋อ
อาหารร้านนี้
เราอยู่หลังเขาแล้วเขายิงโดนเราได้ไง
มาเลยอะ
หนูอยู่หลังพี่
ผมเคยพาคุณ
ไม่เชื่อก็
ใช่เหรอพี่อยู่หลังน้องพี่เหรอ
ไม่เชื่อก็หนูลงคลิปเสร็จก็ค่อยมาดูแล้วกัน
เอ้า
<laughs>
สับปืนไม่ขึ้นอ๋อใจเย็น เน็ตไม่ดี
เรื่องที่รักษาเป็นลูก
หนูกดไม่ติด
แล้วเนี่ย
สับปืนไม่ขึ้น
แปลกเลยนะ
เอ้ยน้อง82ขนาดนี้รับเครื่อง
โดยเฉพาะพี่วัน
โดดไม่ขึ้นอ่ะอ้อนนี่นะปรับปุ่มอีกรอบนึง
แต่การที่รักษายอมสละไตให้คุณพ่อ
บอกว่าอย่าเพิ่งยิง
ทั้งที่คุณพ่อไม่เคยยอมรับรักษาเป็นลูกมาก่อนนะ
เอาเหรอ <laughs> อ่า ได้ได้ได้
อย่าเพิ่งยิงนะอ้อน
ใจ แล้วก็นับถือรักษามากๆเลยนะคะ
แล้วแต่เลยอ่ะ
รักษาก็ทำให้ผมนับถือเหมือนกัน เธอสามารถเปลี่ยนแปลงพี่นนท์ได้อย่างน่าทึ่งเลยนะ เรื่อง
เอาเลยแล้วกัน ปุ๊บ
นี่คุณป้ากัลยา
อ้อนอย่าเพิ่งอ้อนอย่าเพิ่งอ้อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไมล่ะ
พี่นนท์ไม่ได้เล่าให้สันติฟังหรอ
แป๊บ <coughs>
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ลองโดดดูก่อนลองโดดดูก่อน
ถ้ายิงนะ
อย่าเพิ่ง โดดไม่ไปอ่ะเป็นไรเนี่ย
มิสเตอร์เฮสติ้งนี่ชอบมาพบ
ลีลาเยอะนะ
นะคะคุณชานนท์
<laughs>
โอเคมาเลย
เดี๋ยวคุณมงคล
ผมมีการทันทีเลยนะ นั่นยิงไม่โดนอีกเน่า
โอ้โหย
สายตา
เน่า
อุ๊ย
ประชาชนทั่วไป
อุ๊ย
เน่า
นาม
ไปซะ
นั่น
โอเค เดี๋ยว
ทำไม เอาสองมือ
อื
อ้อนปีกการช่วยเลยนี่
ม อ่า โอเค ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย จิบิโกะ